MBA Today episode นี้เรามาติดตามมุมมองตลาดทุนในยุค Digital Asset และสถานการณ์ธุรกิจในอุตสาหกรรมการเงิน ผ่านมุมมองและความคิดเห็นของ คุณสมศักดิ์ ศิริชัยนฤมิตร หรือคุณคิม ซี อี โอ ของบริษัท Asset Pro Management จำกัด หรือ APM บริษัทที่ปรึกษาการเงินผู้ให้บริการคำปรึกษาด้านการเงิน การลงทุน ระดมทุน การควบรวมกิจการ รวมไปถึงการรับเป็นที่ปรึกษาด้านบริหารกิจการเพื่อความเติบโตอย่างยั่งยืน
ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาในภาวะโควิด วิกฤตของโควิด ภาคการเงินกับมั่งคั่งก็เรียกว่าธุรกิจเติบโตแล้ว volume trade ก็ดีมาก ภาวะของตลาดทุน ตลาดหุ้นมีความคึกคักด้วยเหตุผลที่อัตราดอกเบี้ยมันต่ำเป็นเวลานานมองแนวโน้มก็ยังไม่น่าจะปรับตัวสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดหรือมีนัยยะ เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ ถึงแม้มันมีสัญญาณเรื่องเงินเฟ้อก็ตาม มันก็ไม่ได้ทำให้ภาวะเศรษฐกิจดี เพราะนั้นโดยภาพใหญ่ทุกประเทศก็มีความกังวลในการที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย เพราะมันจะไปกระทบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ พอมันเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็ย้อนกลับมาที่ประเด็นว่าลงทุนก็แสวงหาผลตอบแทน ผู้ประกอบการก็หาโอกาสจากการระดมทุนที่ผู้ลงทุนต้องการหาผลตอบแทน ไปสร้างโอกาสในการทำธุรกิจ ผมคิดว่ามันเลยทำให้ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาในภาวะโควิด จะเห็นว่าธุรกิจที่อยู่ในภาคการเงินเติบโตดีมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัวตอกย้ำว่ากระแสในแง่ของการระดมทุนมันมีอยู่มาก แล้วบวกกับตัวกลางหรืออาชีพที่ APM ทำอยู่ หรือเป็นที่ปรึกษาการเงินมันรองรับไม่เพียงพอ มันก็เป็นตัวตอบโจทย์ว่าวันนี้ APM คงยังไม่ได้อยู่ในนโยบายที่จะต้องหนีใน area ที่มีอยู่ โดยส่วนตัวยังไม่ค่อยมั่นใจนัก เพราะว่าผมอาจจะมาอิงทางสาย traditional ค่อนข้างมาก มันก็เลยอาจจะทำให้เรายังขัดขัดในพื้นฐานความคิดตัวเองอยู่ เพราะว่าเราถูกสอนมาในแง่ของการที่การลงทุนต้องมีพื้นฐาน ปล่อยสินเชื่อก็ต้องมีหลักประกัน ลงทุนก็ต้องดูว่าธุรกิจเป็นยังไง ทรัพย์สินมีอะไร ประกอบธุรกิจอะไร แต่พวก digital asset ทั้งหลายพวกนี้มันไม่ได้มองไปถึงตรงนั้น มันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยน แล้วก็เราก็ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ ประเทศเองก็ตามในโลก ก็ยังไม่เปิดโอกาสในการที่จะให้ digital asset มาเป็น represent ในการใช้ในการแลกเปลี่ยน ยังไม่ได้ยอมรับให้มันเป็นสินทรัพย์ในการแลกเปลี่ยน แต่ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องสินทรัพย์ที่คุณสามารถจะเปลี่ยนมือกันได้ แต่ก็ไม่ถึงขนาดเปิดโอกาสให้มาใช้แทนแทนเงินหรือแทนธนบัตร ซึ่งหลาย ๆ ประเทศก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เรายังไม่มั่นใจว่าเมื่อไหร่ที่มันจะมี cash หรือว่ามีอะไรที่มันไปทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นหรือเชื่อถือในตลาด digital asset พวกนี้ด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในตลาดทุนมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ก็จะเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติว่ามีขึ้นแล้วก็มีลง อาจจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะลงไป แต่คำถามก็คือว่าลงไปแล้วมันไม่กลับขึ้นมาอีก กลับลงมาแล้วมันกลับขึ้นมาอีก ซึ่งในแง่ของตลาดทุนไทย โดยเฉพาะตลาดหุ้นที่เป็นหลักทรัพย์ที่เป็น traditional เนี่ยมันผ่านมาหลาย curve แล้ว แล้วก็มันก็พิสูจน์ถึงความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนไปแล้ว แต่ digital asset เนี่ยวันนี้ก็เริ่มคล้ายๆ cash นิด ๆ ผมก็ติดตามยกตัวอย่างตัว Bitcoin ขึ้นไปถึง หกเจ็ด หมื่นปั๊บเดียวลงมาก็ สามสี่ หมื่น ถามว่าบาดเจ็บกันไปเยอะไหม ผมก็เชื่อว่ามันก็มีคนที่ล้มหายตายจากหรือบาดเจ็บอยู่พอสมควร มันจะกลับมาได้หรือเปล่าเรายังไม่รู้ คงจะต้องดูในลำดับต่อไป APM เราเองเป็นที่ปรึกษาการเงิน เรามีคณะทำงานที่ศึกษาเรื่องนี้อยู่ เพราะว่าลูกค้าที่เราให้คำแนะนำอยู่ มีความสนใจและมีความต้องการที่จะระดมทุนในรูปแบบการออกโทเค็นที่จะไปใช้ในการระดมทุน แน่นอนวันนี้มันอยู่ในกระแส ต้องยอมรับว่ามันมีกระแสเก็งกำไรค่อนข้างมีน้ำหนักที่สูงกว่าในแง่ของกระแสการลงทุน ความหมายของการลงทุนผมหมายถึงลงทุนที่เป็นการลงทุนแบบอิงพื้นฐาน หรืออิงระยะยาวน้ำหนักมันน้อยกว่าในรูปแบบนี้ แต่เมื่อ demand เลือกที่อยากจะต้องการลงทุนที่ได้รับการตอบสนองในเรื่องผลตอบแทนที่อย่างรวดเร็ว มันก็ทำให้ demand เรื่องนี้มันยังสูงอยู่ แล้วมันอยู่ในกระแสเรื่องนี้นะครับ มันก็เลยตอบโจทย์ว่ามันเป็นตัวผลักดันที่ทำให้ issuer หลายแห่งก็มองเป็นโอกาสในการที่จะระดมทุนเนื่องจากมันมี demand ผมมีความเชื่อโดยส่วนตัว ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ gen ด้วยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเราพูดถึง gen ใหม่ที่อายุ สี่สิบ ลงไป ผมเชื่อว่ามันเป็นการ mix นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่เป็นการ mix mix คือลงทุนทั้งในรูปแบบ traditional ด้วย ลงทุนในรูปแบบ alternative ด้วย เพราะว่ามันก็เหมือนกับการจัด portfolio ที่ไป take ความเสี่ยงสูงอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็ลงทุนในรูปแบบที่อิงใน traditional หรือพื้นฐานอีกส่วนหนึ่ง อันนี้คือรูปแบบของคนรุ่นใหม่ แต่รูปแบบเก่าเองก็คงจะยังไม่เท่าที่ได้รับการสัมผัส ผมคิดว่ายังเป็นเรื่องห่างไกลในเรื่อง alternative เพราะว่าในอายุที่ สี่สิบ ขึ้นไป เพราะนั้นการที่จะมาเล่นเกมเก็บเหรียญเก็บชิป เก็บอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้คุ้นเคย แต่ว่าถ้าเรามองในมุมของตลาดเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตลาดในเรื่องของ traditional มันคงมีขนาดที่ใหญ่เมื่อเทียบกับตลาด alternative ที่เป็น alternative ตัว instrument ต่างๆ พวกนี้ยังเล็กถึงแม้มันอยู่ในกระแสก็ตามมันก็ยังเป็น niche แล้วก็เป็นกลุ่มที่ยังไม่ใหญ่ ถึงแม้มันเติบโตขึ้นมา ผมก็เชื่อว่ามันจะเติบโตขึ้นมาในสัดส่วนที่อาจจะมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้มาทดแทนจนทำให้ traditional หายไป ยอมรับว่ามีเพราะว่าผู้ประกอบการเองมองเรื่องนี้เป็นโอกาส ผู้ประกอบการมีเป้าหมายในการต้องการ raise fund อยู่แล้ว ต้องการระดมทุนอยู่แล้ว ผู้ลงทุนมีความต้องการ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ตอนนี้มีลูกค้า APM อยู่หลายรายที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ ก่อนหน้านี้ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคณะทำงานของ APM เพราะเราก็ทราบดีว่าตลาดหลักทรัพย์ก็คงจะเปิดให้มีกระดานหรือว่ามีแพลตฟอร์มในการที่จะแลกเปลี่ยนโทเค็นที่สามารถอ้างอิงอยู่กับตัว business ที่ว่าตลาดหลักทรัพย์ตรวจสอบแล้วก็พิจารณาได้ แต่เรื่องคริปโตตลาดหลักทรัพย์ก็ชัดเจนว่าคงยังไม่ได้เป็นเรื่องที่พิจารณา ในแง่ของโทเค็นเองผมก็มีลูกค้าหลายรายที่ทำธุรกิจทางด้าน community สินค้าเกษตร ซึ่งมันเหมาะที่จะออกโทเค็นแล้วก็อ้างอิงกับตัวสินค้าหรือตัวผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันก็เป็นการลดความเสี่ยงที่ตัดเรื่องความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน เป็นลักษณะที่ทำให้ target ชัดเจนว่าคุณมีความต้องการในตัว Product ในตัวสินค้า เพราะนั้นคุณซื้อชิปก็เป็นการ mix ระหว่าง digital asset กับเรื่องของ traditional ได้ค่อนข้างดี แต่ต้องยอมรับว่าพอมันมีตัวผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมา มันไม่ได้หวือหวาเท่าพวกคริปโตอยู่แล้ว ไม่ได้หวือหวาเท่ากับพวก digital asset ที่บวกลบกันเทรดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องมานั่งเฝ้าจอ ต้องมานั่งดูราคาตื่นเช้ามาอีกทีเงินหายไปแล้ว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่ได้เป็นขนาดนั้น เพราะว่าเมื่อสินค้าที่ออกมาเป็นสินค้าที่ถูก หรือตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกการควบคุมดูแล มันก็ควบคุมดูแลความเสี่ยง มันก็ลดผลตอบแทนไปด้วย มันก็อาจจะนิยมระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงขนาดหวือหวาอย่างที่นักลงทุนทั่วไปคาดหวังครับ เป็นปัญหาที่เป็นปัญหามายาวนานก็คือบุคลากรขับเคลื่อนด้วยคนด้วยแนวคิดด้วยสไตล์ของคนรุ่นใหม่ passion ในการอยากจะเติบโตในสายอาชีพ เติบโตทุ่มเทมุ่งมั่นอยากจะก้าวหน้าประสบความสำเร็จในสายงาน ผมรู้สึกมันน้อยลง คนรุ่นใหม่ๆ เปลี่ยนงานเร็วขึ้น ตัดสินใจง่ายขึ้น ไม่มีความหลงไหลหรือว่า passion ในการทำงาน ความอดทนตอนนี้รู้สึกมันน้อยลง เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งอุตสาหกรรมว่า turnover ในอุตสาหกรรมค่อนข้างสูง เด็กรุ่นใหม่ๆ บางทีเข้ามาเรียนรู้ไม่ได้เพื่อต้องการเป็นอาชีพ เรียนรู้เพื่อต้องการโน้ตฮาวต้องการเรียนรู้เพื่อใช้เป็นประสบการณ์ในการที่จะไปต่อยอดในมุมอื่น ไปทำหลักสูตรกับทางสจลกับทางหอการค้ากับทางมชเราไปร่วมพัฒนาหลักสูตรกับทางหอการค้าที่เราไปทำหลักสูตรสัมมนาให้กับผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกหอการค้าจังหวัดขอนแก่น โดยใช้หัวข้อและพัฒนาหลักสูตรในเรื่องใช้คำว่า Capital Market Academy ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมาจากฐานคอนเทนต์ที่เรามีแล้วเราสะสมสิ่งเหล่านี้มาบวกกับความพร้อมเรื่องของบุคลากร Key Man หรือ speaker ที่เป็นพันธมิตรไม่ว่าจะมาจากสายผู้สอบบัญชี สายที่ปรึกษากฎหมาย สายผู้ตรวจสอบภายใน รวมถึงสายงาน เอฟ เอ และ Issuer รวมถึง Regulator ทั้งตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็สำนักงานกลตผมทำเรื่องเหล่านี้มาเกิน ห้า ปี วันนี้ก็เป็นผล ผมคิดว่าในภาวะเศรษฐกิจ ภาวะโควิด เป็นตัวทำให้เราเกิดความได้เปรียบที่ชัดเจนขึ้น เพราะว่าในภาวะเหล่านี้การติดต่อสื่อสารก็น้อยลง การเชื่อมต่อก็น้อยลง ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องก็น้อยลง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พอเราสะสมสิ่งเหล่านี้มามันทำให้เรามีตัวเชื่อมที่มันมีความกระชับกว่ารายอื่นๆ ผมอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานเชื่อว่าเรื่องบุคลากรเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการพัฒนาบุคลากรเหล่านี้ กลยุทธ์เหล่านี้เราทำมาต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าเราทำโดยเราเชื่อมผูกกับในเรื่อง ซี เอส อาร์ ไปในตัว การคืนกำไรให้สังคม การสร้างคุณค่าให้กับองค์กร สร้างแบรนด์ให้องค์กร รวมถึงการพัฒนาบุคลากรไปด้วย ปีนี้ Agenda จากภายใน เราจะต้องทำให้ APM เป็นสถาบันที่ปรึกษาทางการเงินที่ได้รับความยอมรับและเชื่อถือกับทุก stakeholder ที่เกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้น อันนี้คือภาพที่เป็นรูปธรรมนะ ภาพที่เป็นนามธรรมคือเราต้องพัฒนาบุคลากรทุกระดับชั้นให้เป็นที่ยอมรับมากกว่าการที่เราสร้างการยอมรับจาก top line ต้องสร้างการยอมรับทุกระดับชั้น อันนี้คือเป็นวาระที่ผมอยากจะทำ มีหุ้น IPO เข้าไปต่อเนื่องจากที่เราให้คำปรึกษากันมา มีเรื่องที่ปรึกษาในการควบรวมกิจการ ในการซื้อขายกิจการ ในการเข้าไปแก้ปัญหาธุรกิจที่จำเป็นต้องฟื้นฟูกิจการ ต้องการ funding ในแหล่งเงินที่เข้ามาแก้ปัญหาในธุรกิจ รวมถึงสุดท้ายคือเรื่องของการที่เราจะช่วยให้ลูกค้ามีการเติบโตยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องถ้าพูดถึงจะให้ in trend หน่อยก็ APM มีดีลที่น่าจะมีความเป็นได้ในการที่จะ issue token ให้กับลูกค้าในปีนี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ ผมก็อยากเห็นความยอมรับในบุคลากรของ APM อยากให้ทุกคนที่เป็นบุคลากรของ APM กล้าแล้วก็ภูมิใจที่มีชื่อ APM ต่อท้าย ก็คือออกจาก APM แล้วคุณต้องมีคำว่า Kim APM หรือนายก APM การจะทำอย่างนั้นได้เราต้องสร้างให้ทุกคนที่อยู่ใน APM มี value ติดตัว เราจะ develop ให้เขาพัฒนาหรือมีความชำนาญในเรื่องอะไรในแต่ละคน ถ้าเราทำให้ได้แบบนี้องค์กรมันจะเติบโตไปด้วย คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารในภาพใหญ่ ผมเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนไม่ค่อยใจดี เป็นคนชอบยึดหลักการ ไม่ค่อย compromise ในบางเรื่อง เหตุผล logic นั่นคือสิ่งที่เป็นผม เพราะฉะนั้นสไตล์คงไม่ได้เปลี่ยน เพียงแต่ว่าลักษณะนิสัยอาจจะปรับเปลี่ยนในบางโอกาสก็พยายามปรับตัวอยู่ สิ่งที่ผมคิดว่าในองค์กรเองเขา absorb ได้คือความตรงไปตรงมาและความปรารถนาดีกับองค์กรโดยรวมในสิ่งที่มัน balance ในสิ่งที่ผมทำ